โรเซ่จากแบล็คพิงค์ปล่อยเพลงคู่บรูโนมาร์สชาวเน็ตเสียดายฝีมือ แม้ เอ พี ที จะติด top chart เพลงใหม่ เอ พี ที ของโรเซ่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก พุ่งทะยานขึ้นอันดับ สาม บน Spotify Global Chart ด้วยยอดสตรีม หกจุดแปดห้า ล้านครั้งในวันแรก แซงหน้าเพลงของเพื่อนร่วมวงอย่างลิซ่าและเจนนี่ รวมถึงยังเป็นการเดบิวต์เพลงที่ใหญ่ที่สุดบน Spotify ของบรูโนมาร์สแต่ชาวเน็ตบางส่วนยังวิจารณ์ว่าเพลงนี้เสียดายของเพราะรู้สึกว่าฝีมือของบรูโนมาถูกใช้ในเพลงที่ต่ำกว่ามาตรฐาน โรเซ่เผยว่าบรูโนมาเป็นผู้เลือกเพลง เอ พี ที ด้วยตัวเอง แม้จะมีกระแสวิจารณ์แต่ยอดสตรีมเพลงกลับเพิ่มขึ้นเป็น สิบจุดหนึ่งแปด ล้านครั้งในวันที่ สอง ทำให้ เอ พี ที ขึ้นสู่อันดับ สอง ของ Spotify Global Chart ส่งให้โรเซ่กลายเป็นศิลปินหญิง K-pop ที่มียอดสตรีมสูงสุดใน Spotify และเป็นศิลปินเอเชียคนแรกที่มียอดสตรีมเกิน สิบ ล้านครั้งในวันเดียวอีกด้วย